นี่บ้านลิชชี่เหรอ
ของพี่รีบกด
อันนี้บ้านลิชชี่เหรอ
ให้ Dobbie ยืม
อันนี้บ้านลิชชี่เหรอ อันนี้บ้านลิชชี่เหรอ ทำไมลิชชี่มีคอนโดเยอะจัง ทำไมลิชชี่มีคอนโดเยอะจัง ตั้งสี่ห้าอัน ลิชชี่เป็นนักลงทุนในอสังหา มีคอนโดเยอะมาก ลิชชี่มีคอนโดเยอะมาก
ที่เป็นนักลงทุนอสังหา มีคอนโดเยอะมาก บ้าโบ เป็นนักลงทุนอสังหา
ลิชชี่มีคอนโดสามสามหลังแล้วนะ ชี่มีคอนโดมาสามหลังแล้วนะ ลิชชี่โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไม่มีใครตัดเล็บให้ลิชชี่เลยเหรอ
ตัดแล้ว
โอ้โหตัดแล้วจะถึงเลือดแล้วพี
อืม
แมวมันต้องมีเล็บนิดนึงเนาะ
ลิชชี่ข่วนคนอื่น วิลิชชี่เผือก ลิชชี่เผือก
พี่เผือกของพ่อ